สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่AkeyAllreviewนะครับผมเอกรัฐกับวงนะครับวันนี้ผมอยู่กับ Toyota Yaris ATIV ครับตัว Premium Luxury นะครับซึ่งเป็นชุดแต่ง Modellista นะครับซึ่งชุดแต่งนี้ก็สามารถติดได้ตั้งแต่รุ่นล่างสุดจนถึงรุ่นบนสุดเลยนะครับสามารถติดตั้งได้ทุกรุ่น โดยสามารถนำไป บวกกับราคารถ แล้วก็สามารถผ่อนไปพร้อมกันได้เลย ซึ่งราคาของตัวรถตัวนี้ฮะตัว Premium Luxury ฮะอยู่ที่ 689,000 บาทนะฮะแล้วก็ชุดแต่ง Modellista นี้จะอยู่ที่ 48,500 บาทนะครับ โดยที่ชุดแต่งนะฮะจะมีตัวสเกิร์ตหน้าชุดสเกิร์ตข้างนะฮะล้อ117 นิ้ว กันชนหลังสเกิร์ตหลังนะฮะแล้วก็สปอยเลอร์หลังนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ Modellista ท้ายรถนะครับ โดยจุดเปลี่ยนแปลงหลักๆ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับของตัวรถเรามาดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ว่าด้านหน้านั้นตัวสเกิร์ตนั้นเป็นยังไง โดยด้านหน้านั้นจะมีชุดแต่งนะครับซึ่งเป็นสเกิร์ตหน้าของตัวYaris ATIV Modellista นะครับก็จะมี ชุดสเกิร์ตที่แปะมาตั้งแต่ซุ้มล้อเลยต้องมาที่ด้านหน้านะครับ ก็จะมีตัวคิ้วโครเมียมแบบนี้ ซึ่งตัวรถเป็นสีขาว ตัวชุดแต่งก็จะเป็นสีขาวด้วย แล้วก็จะมีการตัดสีดำบริเวณด้านข้างนะครับ แล้วก็มีโครเมียมอยู่ตรงนี้ครับ ก็ด้านหน้าก็ ฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านข้างจะเป็นอย่างนี้ ส่วนตรงกลางนั้นก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ จะเป็นแบบยื่นออกมาฮะซึ่งจะค่อนข้าง เหมือน เขาเรียกว่า เหมือนครีมอะไรสักอย่างอะที่แบบเหมือนเป็นปากแหลมๆยื่นออกมาฮะก็เป็นตั้งแต่ตัว Fortuner แล้วก็ตัว Hilux D นะครับ อันนี้ก็เป็นฮะซึ่งชุดแต่ง Modellista ก็จะมีสัญลักษณ์ Modellista ตรงนี้ฮะจะเป็น สัญลักษณ์อันเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือ ทั้งหมดของด้านหน้านะฮะด้านหน้าก็จะด้านล่างก็ไม่มีการเล่นอะไรครับก็จะเป็นพลาสติกที่คลุมไปเฉยๆ โดยเนื่องจากตัวรถที่มันเตี้ยอยู่แล้วแล้วก็ด้านหน้านี่ค่อนข้างยื่นออกมาประมาณ 1-2 นิ้วเลย ซึ่งที่จุดที่ยื่นออกมานี้ มันค่อนข้างที่จะยาว พอมันค่อนข้างที่จะยาวปุ๊บ แล้วเวลาขึ้นเนินหรือว่า ขึ้นเนินหรือว่าขึ้น สะพานอะไรต่างๆ ที่เราต้องขึ้นน่ะ ตรงนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะชนได้ค่อนข้างสูงนะครับ เรามาดูกันที่ตัวล้อแม็กต่อนะครับตัวล้อแม็กนี้ผม รู้สึกว่าผมชอบมากที่สุดในชุดแต่ง Modellista ทั้ง 3 รุ่น ลองมาก็เป็นของ Hilux ไม่ใช่ของ Toyota Fortuner ส่วน Hilux Revo D ก็เป็นทรงเดียวกับ Fortuner แต่ว่า เนื่องจากมันดูเข้ากับ Fortuner มากกว่าผมเลยให้ Fortuner อยู่อันดับ 2 แต่อันนี้ผมชอบมากที่สุดเพราะว่าผมว่ามันสวยอ่ะมันเป็นเหมือนลายแบบ กำลังวิ่งไปอ่ะมันเป็นเหมือนกังหันอ่ะเหมือนแท่งตรงอ่ะออกแบบมาให้ตรงแล้วก็แบบปัด เหมือนโดนลมพัดแล้วก็เส้นเนี้ยมันงอไปตามลมครับก็เหมือนเป็นกังหันแล้วก็จะมีความเป็น two-tone จะเป็นสีดำตรงนี้แล้วก็จะมี สีออกเงินเงินนะฮะเงินเงินตรงขอบเลยเนี่ยรอบขอบล้อแม็กแล้วก็จะลามลงมาตรงกลางชี้มาที่สัญลักษณ์ Modellista นะครับก็คือ ทุกวงล้อจะชี้มาที่ตรงนี้แล้วก็จะมีพื้นสีดำ ตรงนี้จะเป็นขอบสีเงินนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้สำหรับซื้อปีนี้เท่านั้นนะฮะโลโก้10 ปี Toyota ครับ เรามาต่อกันที่ด้านหลังของ Toyota Yaris Ativ Modellista นะครับซึ่งจุดเปลี่ยนแปลงหลักๆก็จะมีเป็นสีดำนะฮะจะ เป็นสีดำตั้งแต่ช่วงฝากระโปรงจนถึงฝากระโปรงครับคือจะไม่ไปลามไปด้านข้างนะครับแล้วก็จะมีชุดสเกิร์ตด้านหลังครับ ที่จะมาตั้งแต่ซุ้มล้อเลยแล้วก็จะมีโครเมียมตรงบริเวณนี้ ที่ลากยาวมาหักโค้งมาแล้วก็ชี้มาตรงนี้ครับแล้วก็จะตัดด้วยสีดำนะครับสีดำตรงนี้ก็มี diffuser เพื่อความสวยงามครับ มันไม่ได้ช่วยเรื่องอากาศหลักอากาศบริษัทขนาดนั้นครับมันตกแต่งเพื่อความสวยงาม อันนี้จะให้อารมณ์ดูที่แบบสปอร์ตนะ สปอร์ตมันไม่ดูพรีเมียมตัว Yaris Ativ เนี่ย Modellista เนี้ยมันดูสปอร์ตมากกว่าที่มันจะเรียกว่าพรีเมียมได้ฮะเพราะว่า ตัว Fortuner มันดูเรียบหรูแต่อันนี้ให้อารมณ์ที่ดูสปอร์ตก็จะมีไฟ ทับทิมตรงนี้ฮะจะเป็นไฟสะท้อน ให้มองเห็นฮะแล้วก็มีสัญลักษณ์ Modellista ตรงนี้ครับ นี่ครับแล้วนี่ก็คือ ราคาเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งครับมีทั้งหมด6รายการก็จะมี 48,500 บาทนะฮะ ก็เป็นชุดแต่งมันซึ่งชุดแต่งแต่ละตัวเนี้ยรับประกัน36 เดือนหรือ 100,000 กิโลเมตรครับแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนผมเกือบลืมพาชมด้านข้างนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชุดแต่งของToyota Yaris Ativ Modellista นะครับก็จะเป็นสเกิร์ตข้างนะครับก็ ประมาณนี้เลยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะมีดำตัดนะฮะจะเป็นโค้งมาฮะก็จะเหมือนไม้กอล์ฟอ่ะเหมือนไม้กอล์ฟยาวๆโค้งมาแล้วไปฟาดรถนะฮะ ไม่ใช่นะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะมีคาดดำมาตรงนี้ฮะตัดกลางแล้วก็จะเป็นแหลมๆ ตรงบริเวณปลายนะครับซึ่งตรงนี้ แล้วก็ลงมาอีกทีก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถครับจะยื่นออกมาจากตัวรถนิดหน่อยครับ เหมือนแบบว่ามันตอนแรกมันออกแบบมาให้เหมือนสเกิร์ตนี้ยื่นออกมาเรียบลงมาปุ๊บลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็โดนทุบลงไปให้ เป็นลวดลายแล้วก็แปะสีดำลงไปครับ ถ้าสังเกตจากด้านหน้าครับด้านหน้ามันจะดู มันต่อเนื่องกันมาจนถึงตัวสเกิร์ตขาวด้านล่างตรงนี้ที่มันอยู่ด้านบนนะฮะมันดูต่อเนื่องกันแต่ว่าก็จะมีอันนี้สีดำมาคาดกลางแล้วก็ทำให้มัน เป็นหลุมลงไป ก็จะให้อารมณ์ที่ มันค่อนข้างดูดีอะดู <laughs> จริงๆนะผมชอบตัวนี้มากที่สุด ตั้งแต่ล้ออลลอยแล้วก็สเกิร์ตข้าง ด้านหลังผมชอบตัว ATIV มากที่สุดเลยครับ โดยชุดแต่ง Modellista นั้นจะรับประกันที่ 36 เดือนนะฮะโดยทุกอุปกรณ์ตั้งแต่สเกิร์ตหน้าล้ออัดลอยหรือต่างๆหรือว่า 100,000 กิโลเมตรตามระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อน โดยชุดแต่งนี้สามารถบวกเข้าไปกับราคาตัวรถแล้วก็สามารถผ่อนพร้อมกับตัวรถได้เลยครับ สำหรับผมนะถ้าจะให้สรุปแบบเรียงลำดับนะก็คลิปมันก็จะแยกกันแหละแต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะใส่ทุกคลิป เรียงลำดับนะผมชอบตัวชุดแต่ง Modellista ของ Yaris ATIV มากที่สุดเพราะว่ามันให้อารมณ์ที่ดูสปอร์ตแล้วก็ มัน ดูดี มันสปอร์ตซึ่งผมเห็นแล้วผมรู้สึกชอบมากที่สุดรองลงมาก็จะเป็น Fortuner ตัว Modellista นะครับเพราะว่า ตัวเนี้ยมันจะให้อารมณ์ที่ค่อนข้างดูดีดูเรียบหรู ก็ล้อแม็กนี้ก็เข้ากับตัวรถเป็นอย่างดีฮะ มันดูไกลๆแล้วมันโอเคแล้วก็มีสัญลักษณ์ Modellista ตรงฝากระโปรงหน้าด้วย รองสุดท้ายก็คือ Hilux Revo D ครับไอตัวนี้ผมมองว่าด้านหน้าสวยแต่ว่าล้อมันไม่ค่อยเข้ากับตัวรถ ซึ่งผมก็เลยให้อยู่อันดับ 3 ไปในชุดแต่ง Modellista ตามจริงมี Camry อีกนะแต่ว่านั่นก็น่าจะเคยเห็นกันมาแล้ว ก็ว่ากันไปฮะผมก็พามาดูแค่ 3 ตัวนี้ ครับผมทั้งหมดทั้งมวลก็ มีเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ